การฉีดโบท็อกซ์เนี่ยไม่ได้เหมาะกับคนไข้ทุกรายนะคะ ในคนไข้บางกรณี เช่น คนที่มีปัญหาหนังตาตกมากๆ หรือคนที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแบบนี้ เขาจะไม่สามารถลืมตาได้ปกติ โดยใช้กล้ามเนื้อตรงบริเวณเปลือกตาในการลืมตา แต่คนไข้เหล่านี้เนี่ยมักจะใช้กล้ามเนื้อตรงบริเวณหน้าผากในการช่วยเปิดตาขึ้นแบบนี้นะคะ พอเขาใช้กล้ามเนื้อหน้าผากในการลืมตาขึ้นบ่อยๆ เขาก็จะเริ่มมีริ้วรอยหน้าผากที่เยอะ ซึ่งในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยโดยปกติถ้าเราไปฉีดโบท็อกซ์แก้ริ้วรอยหน้าผากถามว่าช่วยแก้ริ้วรอยหน้าผากได้จริงไหมคำตอบคือจริงค่ะ แต่ผลลัพธ์ที่จะตามมานะคะ คนไข้จะรู้สึกไม่สบายตา หนักตา ลืมตาไม่ขึ้น หรือรู้สึกว่าตาเนี่ยมีความบวมและมีความตุที่มันเกิดมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่มีกล้ามเนื้อหน้าผากในการช่วยลืมตาแล้วนั่นเอง ดังนั้นสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่มีปัญหาหนังตาตก มีปัญหาภาวะคิ้วตก หรือมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ วิธีการรักษาเราควรที่จะต้องแก้ที่ต้นเหตุก็คือตรงบริเวณนี้ก่อน เพื่อทำให้คนไข้เนี่ยสามารถลืมตาได้แบบคนทั่วไป แล้วจึงค่อยไปแก้ด้วยการฉีดโบท็อกซ์ตรงบริเวณหน้าผากเพื่อช่วยทำให้ริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันดูลดลงนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการทำแต่ละหัตถการเนี่ยมันไม่ได้เหมาะสำหรับคนไข้ทุกคน ดังนั้นเราควรที่จะต้องปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อน เพื่อที่จะทำให้เขาประเมินได้อย่างถูกต้องว่าปัญหาของเราคืออะไรนะคะ จะได้ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนแบบนี้นั่นเองค่ะ